สวัสดีครับพ้อกับบ่าวอามอีสานบ้านโคกน้อยอีกเช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้อง วันนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งแมคโครขุดโคกหนองนาโมเดลของแม่หนานะครับเนาะ แม่หนาหมู่7บ้านโคกน้อย เนื้อที่1ไร่1ไร่ครับพี่น้อง มี2หนองสระเช่นเคย อันนี้ไร่หนึ่งสิแคบแน่เลยพี่น้องสิบ่กว้าง สอบถามมันว่าเสร็จจากหมองนี้แล้วจากของหน้าแม่นาแล้วมันก็สิไปของพอนิรันดร์ ของพอนิรันดร์นี่3ไร่พี่น้อง อันนี้ไร่หนึ่ง ไร่หนึ่งก็มีหนองสาหนองนั่นก็ขุดเรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้พี่สามเขามาพี่น้องเลยเดี๋ยวมาถ่าย คำแน่ ตอนนี้ก็ประมาณ จะ6 โมงแรกแล้วพี่น้อง บรรยากาศฝนตกไหมครับมื้อนี้ฝนตก บรรยากาศตรงไร่ตรงหน้า เสียงเขียดฮ้องครับพี่น้อง นี่ เสียงเขียดเจน่าฮ้องเสียงเขียดโม่ฮ้อง บรรยากาศแบบอีสานอีสานพี่น้อง นะมาเบิ่งแมคโครขุด หนองสาหนองนามาเดี๋ยวต่อครับพี่น้อง สาได้เลิก4 เมตรนะครับพี่น้อง สานี่ของเพิ่งจะขุดได้ประมาณเกือบชั่วโมงนึงแล้วครับ พ่อหินลาดแหละพี่น้อง พ่อหินลาด เดี๋ยวไปขุดไอ้หนองสาเรียบร้อยมันก็สิมาแต่งขอบอีกเทื่อนึงครับ แต่งขอบหนองสาอีกรอบ ที่บ้าไปอบรมมานี่โคกหนองนาบ่เดี๋ยวนี่เพื่อนเนี่ยที่1ไร่นี่จะใช้งบประมาณอยู่ 40,000 กว่าบาทเด้อพี่น้อง 40,000 กว่าบาท แต่งบประมาณอยู่ 40,000 กว่าบาทเป็นงบของหลวงนะครับเนาะ เป็นโครงการของหลวง ถ้าเนี่ยที่3ไร่นี่ใส่งบประมาณอยู่104,000นี่แหละพี่น้องครับบ้าอำจำบ่ผิดเนาะ ประมาณ104,000แต่ว่าเนี่ยที่จะกว้างกว่า ของสากับสีใหญ่กว่าแบบไร่หนึ่งไร่หนึ่งอะมันก็มีตามแบบพื้นที่มันหน่อยนะพี่น้องเนาะ เฮ็ดใหญ่บ่ได้ ผมจะพาไปเบิ่งหนองสาอีกที่มันขุดแล้วพี่น้อง ฝนตก มื้อนี้ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนก็ตกแบบตกแห้ง เมื่อคืนก็ตกแห้งขนาด นี่ครับ นี่น้องสาน้องนี่ขุดแล้ว ขุดเสร็จแล้วแต่งขอบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ต่อไปมันก็จะเอาพืชไม้มาปลูก ล้อมรอบข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ว่าไปพี่น้อง เพื่อได้เก็บขาย กกงกกล้วยเอามาปลูกไว้พี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงปงเลี้ยงปลา ไว้ถ้าขาย นี่น้ำออกบ่อน้ำได้พี่น้องเด้อ แล้วออกบ่อด้วยฝนตกใส่บุญ ที่ว่าออกบ่อพี่น้องฝนตกใส่น้ำอยู่เป็นสีนี่ สวยงามครับพี่น้อง บ่กว้างแห้งก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ อันนี้เป็นตีนบ้านนี่พี่น้องตีนบ้านอันนี้จะเป็น แล้วก็เป็นนั่งเป็นบ้าน เป็นหมู่บ้านอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านพี่น้อง อันนี้ก็เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลานิ่นไว้แล้วพี่น้องไว้จะขาย ยุคนี้ยุคโควิดพี่น้องต้องเลี้ยงปลาขาย หากินอยู่น้ำไผ่ย่ำหน้าพี่น้องยังไม่ติดโควิด ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ คาดว่าอีก2 คิวก็ฮอดหน้าบ่าวอำพี่น้อง หน้าแม่หนาแล้วเพิ่งก็สิไปหน้าพอนิรันดร์ พอนิรันดร์แล้วคิดว่าคาดว่าเป็นหน้าของบ่าวอำต่อไป3 ไร่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวอำจะไปถ่ายหน้าบ่าวอำให้พี่น้องเบิ่ง ตั้งแต่เริ่มแต่ต้นจนจบเลยพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอำนั่นด้วยนะครับเด้อ เพื่อสิเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปครับพี่น้อง นะเบิ่งแมคโครต่อครับเบิ่งแมคโครต่อ นี่ ทีมงานนี่เพิ่นมา3คันพี่น้อง บ่ทันพ่อคนขับอยู่พี่น้องท่านได้คุยกับเพิ่นอยู่ ว่าเพิ่นมาแต่ไสเนาะแต่ฮู้ข่าวว่า สอบถาม ผู้เพิ่นรู้เนาะครับเนาะผู้เจ้าของหน้าเพิ่นว่าเพิ่นมา3คันครับทีมงานนี่ มา3คัน พ่อขี้หินล่ะพี่น้องลงบ่ได้ล่ะ คือในลงไปเขียวมะโคจะหักพี่น้อง เป็นดินเหนียวข้างล่างดินเหนียว ดินเหนียวผสมหินลาด โอ้ย ตรงซ้ายนี่จะกว้างขึ้นมาฮอด มองตูดแมคโครได้พี่น้องมองเพิ่นปักหลักไว้ครับ ปักหลักไว้ โคกหนองนาบ่เหนียวเลยต้องไปอบรมอยู่ หาคืนพี่น้อง ที่คืนหามือ บ่าวอามก็ไปอบรมอยู่ บ้านดอนหมูตำบลขามเปียพี่น้อง ไปอบรมอยู่อันนี้ ก็สนุกสนานครับพี่น้องไปอบรมบ่เครียดบ่หยัง ม่วนพี่น้อง ไปอบรมแต่เดือนกุมภาพี่น้องกุมภาพันธ์ แต่เนื้อที่ผู้ใดไอ้15ไร่เนี่ยเพิ่นไปอบรมไกลพี่น้อง อบรมหลายขึ้นแต่ว่า คนที่ลงทะเบียนไว้ว่า15ไร่นี่ก็คือ ให้ทหารเนาะพี่น้อง ของทหารเพิ่นจะไม่เฮ็ดให้ครับ เขากำลังงามเลยพี่น้อง โคกหนองนาโมเดลนั่นแหละ เปิดไฟแล้วพี่น้องทำแล้ว สงสัยมันเฮ็ดโอทีเฮ็ดโอที ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้บ่าวอามอิสานบ้านโคกน้อยนำเลยนะครับเด้อเพื่อจะเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ